แม่มาจากอังกฤษ
ก็คือเป็นสูตรจากจีนแท้เลย
ใช่ใช่ อันนี้เป็นสูตรโบราณสูตรตุ๋นยาจีน กินแล้วบำรุงร่างกาย เคล็ดลับที่นี่คือขาหมูนุ่ม หนังกรอบเด้ง เวลาทานจะเด้งๆเลย หมูกรอบที่นี่ไม่เหมือนใคร กินได้เลยที่ไหนก็ไม่เหมือนที่นี่ โอ้ก็ทอดที่เนี่ยทำเสร็จก็ต้องให้แห้งเลย แล้วก็หมักเอาไว้ เช้าตี 4ก็ทอด ทอดจนกรอบ
ค่ะ อันนี้ก็คือทำสดใหม่วันต่อวันเลย
สดๆเลย วันละ100 กว่าโล
อันนี้คือร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
7 โมงเช้า 4 โมงเย็น
อยากฝากอะไรให้คนที่มากินไหมคะ
ขอให้ท่าน เดินทางมากินได้ ถ้ามาเมืองทองไม่ได้กินขาหมูแสดงว่าไม่ได้มา